จ้างช่างนะครับ ค่าแรงทำโครงหลังคาบ้าน1หลังเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่าของประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวท้ายคลิปมาแจ้งให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะผมไม่ได้รับทำนะครับ ผมมาแชร์ให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่าผมจ้างราคานี้ราคานี้ แล้วต้องสังเกตอะไรตรงไหนบ้าง ต้องตรวจสอบอะไรตรงไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูงานกันก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปมาบอกว่าจ้างค่าแรงเท่าไหร่ ค่าของประมาณเท่าไหร่ โครงหลังคาบ้าน1หลังนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูงานกัน พาชมงานตรวจงานนะครับ อีก1หลังนะครับสำหรับโครงหลังคานะครับ เป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้านเลยนะที่สำคัญมากๆนะครับ เกี่ยวกับโครงสร้างด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะพวกน้ำรั่วได้หรือหลังคาจะแอ่นได้นะครับ เพราะว่าเราใช้หลังคาคอนกรีตนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกหลังคาคอนกรีตนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย หลังคาคอนกรีตนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ หลังคาคอนกรีตเนี่ยค่อนข้างหนักแผ่นหนึ่งน่าจะเป็นโลนึงอะแล้วหลังหนึ่งใช้พันกว่าแผ่นนะครับ เพราะฉะนั้นโครงหลังคาเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูงานกันก่อนนะครับ ตรวจงานกันว่าเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ก่อนอื่นนะครับ จริงๆแล้วอะในแบบอะก็มีบอกนะว่าสเปคของเหล็กนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยใช้สเปคอะไรบ้างนะครับ แนะนำให้ทำตามแบบนะครับเดี๋ยวพาชมอาเซก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าอาเซ อาเซก็คือเหมือนกับว่ารับจากเสาเห็นไหมจะนั่งอยู่บนเสาเนี่ยเขาเรียกอาเซหมดเลยนะครับ จะนั่งอยู่บนเสานะครับ หลักๆเลยสังเกตตอนแรกเลยนะครับ ต้องมีเพจนะครับ หัวเสาทุกหัวต้องมีเพจนะครับ สังเกตดีๆ นะครับ ต้องมีเพจนะครับ บางช่างไม่ใส่เพจให้นะ ก็คือเอาเหล็กอะนะครับ เหล็กโครงสร้างเชื่อมติดกับอาเซเลยไม่เอานะครับ ไม่ดี นะครับ อาเซเนี่ยผมใช้เหล็กขนาด 5 นิ้วคูณ 2 นิ้ว ความหนา 2.3 มิลนะครับ เรื่องความหนาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นอาเซเนี่ย ถ้า 5 นิ้วคูณ 2 เนี่ยหนา 2.3 โอเคอยู่ แต่ถ้า 4 คูณ 2 เนี่ยต้องหนาประมาณ 3.2 มิลนะครับ เรื่องความหนาของเหล็กนะครับ ส่วนจะใช้เหล็กกาวไนท์แบบนี้ หรือจะใช้เหล็กดำทาสีกันสนิมก็ได้แล้วแต่นะครับ ส่วนที่ผมเลือกใช้เหล็กแบบนี้เพราะว่ามันกันสนิมได้ดีกว่านะครับ ราคาก็แพงกว่าเหล็กดำปกตินะครับ แบบนี้นะอาเสนะครับ ผ่านไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นจันทันก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจันทัน นะครับ ตรงร่องตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเรียกว่าจันทันนะครับ จันทันเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เหล็กตัว C กันนะเขาเรียกว่าเหล็กตัว C นะครับ ของผมใช้ 4 คูณ 2นะ ความหนา 2.3 มิล นะครับ ของผมเนี่ยแนะนำความหนาของเหล็กเนี่ยก็คือหนาประมาณนี้คือขั้นต่ำนะ ไม่ควรหนาต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ค่อยดีแล้ว เพราะว่าหลังคาเหล็กคอนกรีตหนักนะครับ หนัก เนี่ยเขาเรียกจันทัน นะครับ และสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับ ระหว่างช่องของจันทันเนี่ยนะครับ เห็นปะมันจะเป็นช่องเห็นปะ นะครับ ช่องจันทันตรงเนี้ยไม่ควรเกิน 1 เมตรนะครับ สังเกตนะครับต้องไม่เกิน1เมตรนะครับจริงๆในแบบก็จะมีบอกอยู่นะครับ เนี่ยอาเสนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็นตะเข้เขาเรียกว่าอะไรสันตะเข้นะครับสันตะเข้ก็คือตรงเสาตรงมุม เนี่ยครับเขาเรียกสันตะเข้เนี่ยนะครับเนี่ยสันตะเข้หมดเลยนะครับเนี่ยตรงไหนที่เป็นแบบ เป็นมุมอะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกสันตะเข้นะครับสันตะเข้เนี่ยผมใช้เหล็กตัว C ประกบนะ ตัว C 4คูณ2ประกบกันนะครับ4นิ้วคูณ2นิ้วประกบกันนะมันจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงได้ค่อนข้างดีเลยทำไมถึงไม่ใช้เหล็กกล่องทำไมต้องมาประกบแบบนี้จะรับน้ำหนักได้ดีกว่า นะครับเหล็กตัว C ประกบเนี่ยจะรับน้ำหนักได้ดีกว่า และที่สำคัญนะครับเนี่ยสังเกตดูนะสันตะเข้ดูครับมันช่วงมันยาวนะครับ ต้องมีตัวค้ำเห็นปะตัวค้ำสันตะเข้เห็นปะ นะครับผมจะค้ำทุกจุดเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะ นี่อันนี้ก็จะค้ำตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยสันตะเข้เนี่ยสันตะเข้ชุบยาวเห็นปะ นะครับ ไม่จำเป็นต้องค้ำไกลนะครับเพราะว่า ถ้าค้ำไปค้ำไกลแขนมันก็เหมือนกับว่าไงไม่ค่อยนี่ค้ำประมาณนี้ก็ได้นะครับ นะครับตรงโน้นก็มีนะครับตรงโน้นก็มี โน่นนะครับ สันตะเข้ แล้วก็แปรนะครับแปรผมใช้แปรสำเร็จแปรคือเส้นตรงๆเนี่ยเห็นปะเนี่ยเส้นตรงๆเขาเรียกว่าแปรแปรก็คือกระเบื้องเนี่ยจะต้องยิงกับแปรนี่แหละนะครับกระเบื้องคอนกรีตเนี่ยนะครับเนี่ยกระเบื้องตรงนู้น นะครับก็จะต้องมายิงกับแปรตัวนี้นะครับ ระยะห่างของแปรมันก็จะต้องมันบังคับอยู่แล้วนะครับบังคับกับกระเบื้องอยู่แล้วระยะห่างของแปรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแผงก่อนะครับ แผงก่อเนี่ยนะครับ สังเกตนะครับ แผงก่อเนี่ยต้องก่อขึ้นไป ชนเหล็กอาเซด้านบนนะครับ เห็นปะ นะครับเราต้องรู้นะครับตั้งแต่แรกนะครับช่างเขาไม่ได้รู้ด้วยกับเรานะ เนี่ยนะครับ จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกำแพงได้ค่อนข้างดีเลย เนี่ยอย่างเสาเนี้ยก่อตรงกลางใช่ปะเหล็กก็จะอยู่ตรงกลาง ถ้าเสานี้สังเกตดูนะเสานี้ก่อริมเสานี้ เหล็กก็จะอยู่ตรงริมนะครับ แล้วบางที่นะครับอาเซตรงเนี้ยเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นห้องน้ำเนี่ยตรงเนี้ยห้องน้ำนะครับ จริงๆแล้ว อาเซตรงเนี้ยจะไม่มีนะครับไม่ต้องมีแต่ว่าผมให้ช่างเขาทำเสริมเพราะว่ามันมีแผงก่อห้องน้ำ เนี้ยก็คือจ้างพิเศษเขาให้ทำเหล็กอาเซ นะครับเพราะว่าต้องมีแผง ขึ้นก่อไปชนห้องน้ำตรงนั้นนะครับ เราก็ต้องดูพวกรอยเชื่อมรอยอะไรให้เชื่อมให้เต็มนะครับ ต้องเชื่อมให้เต็มไม่ใช่เชื่อมแต้มแต้มแต้มเฉยๆนะครับ มีคนขึ้นไปตรวจงานนะครับเชื่อมเต็มไหมอะไรยังไง เนี่ยป่ะไอตัวพวกเนี่ยไอพวกตัวตั้งเนี่ยผมใช้เหล็กตัว C ประกบหมดเลยเนี่ย ตัวเนี้ยเขาเรียกดั้งเรียกอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยใช้เหล็กตัว C ประกบหมดเลย นะครับ ประมาณนี้ดูคร่าวๆ แล้วก็เชิงชายนะครับเชิงชาย เชิงชายตัวนี้ เนี่ยตัวเหมือนกับว่าไงออกมาเนี่ยจากตัวบ้านมาถึงเชิงชายเนี่ยออกมาเท่าไหร่เชิงชายออกมาเท่าไหร่ของผมออกมา80เซนนะครับ มันกำลังสวย80เซนนะ ส่วนใหญ่เขาจะออกกัน1เมตรนะครับ1เมตรนะครับ แต่ผมออก80ก็ดูมันกำลังสวยดีนะครับแต่ออกเมตรหนึ่งก็ได้นะ ประมาณนี้งานเหล็กโครงหลังคาคร่าวๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญมากนะเหล็กโครงหลังคานะครับถ้าทำไม่ดีเนี่ย นะครับโอกาสรั่วไม่พอนะครับ หลังคาแอนนี่งานเข้าเลยนะครับหลังคาแอนก็คือเหล็กแบบว่าใช้สเปคแบบลดสเปคอะนะครับสเปคบางๆอะไรเงี้ยหลังคามันก็เลยแอนได้นะครับ หลังคานี่นะครับผมจ้างเป็นตารางเมตรนะครับ จ้างเป็นตารางเมตรที่ผมจ้างคือตารางเมตรละ170 บาทนะครับ เฉพาะเชื่อมนะเฉพาะเชื่อมโครงหลังคานะตารางเมตรละ170 บาทนะครับทำอะไรบ้าง170 บาทนะครับก็เชื่อมทั้งหมดเลยนะครับเชื่อมแล้วก็พวกค่าของเนี่ยของเราแต่ว่าลวดเชื่อมอ่ะไม่ใช่ของเรานะจะมีลวดเชื่อมใบตัดอะไรพวกนี้เครื่องมือก็คือของช่างเขานะครับ แล้วก็จะมีติดเชิงชายนะครับติดเชิงชายเมตรละ100ไม่ใช่เมตรละ90ติดเชิงชายเมตรละ90นะครับ แล้วก็หลังคาเมตรละ170ตารางเมตรนะหลังคาคิดเป็นตารางเมตรนะครับอย่างเช่นบ้านหลังเนี้ย ตารางเมตรบ้านนะพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะอยู่ที่ประมาณ73ตารางเมตรนะครับบ้านหลังนี้นะครับแต่หลังคาไม่ใช่73นะ หลังคาตารางเมตรจะเยอะกว่าตัวบ้านนะครับหลังคาหลังนี้จะอยู่ที่ประมาณ130กว่าถ้าเอาคูณกันง่ายๆเลยนะคูณ2ไปเลยก็ได้นะครับ บ้านเรากี่ตารางเมตรลองคูณ2เลยนั่นอ่ะคือประมาณหลังคาอันนี้คือคร่าวๆให้ฟังง่ายๆนะครับค่าเชื่อมโครงหลังคาหลังนี้อยู่ที่ รวมติดเชิงชายด้วยนะครับเพราะเป็นช่างเดียวกันนะครับอยู่ที่ 26,000 กว่าบาทนะครับค่าเชื่อมโครงหลังคานะครับ 26,000 ค่าเหล็กประมาณเกือบ 60,000 นะครับค่าเหล็กนะประมาณเกือบ 60,000 เชิงชายเนี่ยประมาณ 6,000 นะครับ แล้วก็มีหลังคาก็มาแล้วนะครับหลังคาประมาณ 23,000 แล้วก็จะมีค่าติดหลังคาค่าติดตั้งหลังคาค่าคนมุงค่ามุงหลังคานะครับแล้วก็ค่าบวกค่าอุปกรณ์เนี่ยก็ประมาณ 25,000 25,000 26,000ประมาณเนี้ยนะครับ รวมหลังคาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณของผมหลังนี้นะประมาณ130,000มั้ง130,000 140,000น่าจะได้นะครับประมาณครับสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะมือใหม่เลยนะครับนับศูนย์เลยนะครับไม่ว่าจะมีทุนหรือไม่มีทุนนะครับก็สามารถเริ่มเรียนได้นะใครอยากเป็นเจ้าของโครงการนะครับเดี๋ยวติวให้นะครับติวเข้มให้และเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับติดปัญหาอะไรตรงไหนโทรมาคุยกันได้เลยนะครับเป็นที่ปรึกษาให้จนกว่าจะสำเร็จนะครับโทรหากันไลน์หากันได้เลยนะครับสอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยตั้งแต่เริ่มหาที่ดินตั้งแต่แรกเลยนะครับหาที่ดินคุยกับเจ้าของที่ดินยื่นกู้ธนาคารนะครับกู้สินเชื่อมาสร้างบ้านนะครับสินเชื่อโครงการ 35-70ยังไงหาลูกค้ายังไงหาช่างผู้รับเหมายังไงนะครับสอนตั้งแต่นับศูนย์เลยนะครับจนขายได้เลยเริ่ม1หลังก็ได้นะครับทุนน้อยไม่มีทุนเริ่มได้นะครับมีทุนหลักพันเริ่มได้มีทุนเยอะหน่อยนะครับซื้อที่ดินปลูกได้นะครับเริ่มตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่1หลัง2หลังขึ้นไปได้เลยนะครับท่านใดสนใจเรียนนะครับทักไลน์มาขอรายละเอียดก่อนได้นะครับไลน์นะครับมีตัวแอดนำหน้านะ @twh99 นะครับ @twh99 หรือจะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับว่าเราเนี่ยเหมาะสมที่จะทำไหมนะครับเบอร์โทร 063 957 2161 นะครับ